ใครมาอะไรแปลกๆผมขอบล็อกนะขออนุญาตบล็อกนะใครมาทำอะไรแปลกๆนะขอ มาแล้วคุณรันสวัสดีนะคุณรัน นะ เข้ามาได้นุโชคลาภครับนะจะดูให้นะนุนะ มีอยู่นะนุโชคลาภเจ้ามีอยู่ นะมีโชคลาภอยู่นะมีโชคลาภอยู่นะมีโชคลาภอยู่นะเอาเข้ามากันสินะถามกันได้จัดของขวัญมา สวัสดีนะครับคุณรัน เข้ามากันได้เร็ว เพียงคนละ 9,999 ชิ้นจัดของขวัญมาแล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้คนละหนึ่งคำถามจัดมา หนึ่งคำถามต่อของขวัญหนึ่งชิ้นนะ เอาเร็ว อ้าวเน็ตบ้านไม่ดีอ่ะวันนี้สวัสดีคุณรันโอ้คุณรันเข้าเรียกกล้องเข้ามาเลยเหรอไม่ธรรมดาจริงนะคุณรัน <laughs> ว่าไงคุณรันมีอะไรจะถามวันนี้ฮะคุณรัน ฮะ เน็ตบ้านไม่ดีเหรอ ฮะคุณรัน
ฮัลโหล
เน็ตบ้านไม่ดีคุณรันเป็นอะไร
เน็ตบ้านไม่ดีวันนี้อาจารย์
เป็นอะไรจ๊ะ
ญี่ปุ่นฝนตก
ฝนตกเหรอ บอกแล้วให้ภาวนาสู้กับฝน
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
<laughs> สวัสดี เจ้าทั้งหลาย <laughs> เข้ามากัน
ยังไม่ได้ส่งของขวัญให้เลย
อ้าวส่งให้แล้วก็ถามเอ๋การเงินเอ๋จัดของขวัญมายังเดี๋ยวดูให้ มาเร็วคนละหนึ่งดอกกุหลาบหนึ่งหัวใจส้มจัดมาเร็ว จัดมาคนละ 9,999 แชร์ขอบคุณมากไหนคุณถามอะไรเข้ามา
ส่งให้ยังไม่รู้จะถามอะไรเลยอาจารย์ถามทุกวันจะไม่มีเรื่องจะถามแล้ว
เอ๋การเงินเดี๋ยวดูให้เอ๋ก่อนการเงินหาได้อยู่นะเอ๋นะการเงินเจ้าหาได้กันอยู่การเงินหาได้กันอยู่ก็ไปสวดคาถาเงินล้านนะคุณรันเอ้ย นะ
ก็เนี่ยสวดทุกวันเลย
ต้องสวด 108จบไม่มี
แต่สวดไม่ถึง 108หรอกอาจารย์
สวดเนี่ยอาจารย์ยังสวดเลยเช้าอาจารย์สวดรอ90 ก่อน
108 สู้ไม่ไหว
ไหว